อรุณสวัสดิ์เช้านี้กันค่ะนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ที่กำลังเข้ามารับชมนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ กับน้องพูนทรัพย์กันนะคะ มาดูอากาศวันนี้นะคะ อากาศเช้าๆนี้กัน ก็เหมือนฝนจะตกนะคะนะเหมือนฝนจะตกเลยนะคะครึ้มๆ ฝนลิ่นๆนะคะ แต่เช้ากันเลยนะคะ นุชนะคะ ดูนุชหรือนุ้ยนะคะ ดูทำหน้าทำตานะคะ อะไรเอ่ย เมื่อกี้ถือยามาให้เอาไว้ไหนเนาะด้วยนี้แม่ก็ได้ ดูลูกสาวเกาคลาดกันนะคะ ลืมหรือยังเนาะนะคะกับท่าเก่านะคะ ของตุ้ยนุ้ยกันแม่คันคัน ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ คลาดก็คือที่พักพิง อีกที่หนึ่งนะคะ ของตุ้ยนุ้ยนะคะ สานฝันให้กับเขานะคะ มีความสุขกับการเกาคลาด พอยัง พอยัง มาขอ ไม่ให้นะคะ ให้แบบ นำใจก่อนด้วยหน่อยบอกให้นำใจก่อนนะคะแม่นะคะวันนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะที่นอนให้กับตุ้ยนุ้ยกัน เดี๋ยวเราไปดูร่องรอยการนอนของนางกันนะ นางนอนแบบไหน อันนี้จะเป็นรอยขา ที่ ถีบตัวขึ้นนะคะ รอยสองจุดน่าจะนอนที่ตรงนี้ สายยุบแล้ว เกาคาดหล่อ บรรยากาศสวนช้างนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่เห็น ก็ร่มรื่นอยู่ค่ะแม่ๆนะนู่นนะคะ ดอกไม้นะคะ ดอกอะไรนะคะเขาเรียกว่า สวยอยู่นะคะ นั่นทางนั้นก็จะเป็นน้องช้างนะคะ ทูเนื้อทูตัวนะคะ ล้าง ทางนี้ก็เการอนะคะ รอพ่อก่อน โหดูทางนี้ action action เหลือเกิน ดอกคูณ ดอกคูณสาวน้อยดอกคูณ ไม่น้อยแล้วนะ เป็นยังไงคุณตานะ ดีขึ้นหรือยังนะคะ สาวน้อยดอกคูณนะเจ็บขาแต่ก็เดินดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่ นี่บรรยากาศสวนช้างนะคะ เยอะแยะเลยนะคะช่วงเช้าๆนะคะก็พาน้องช้างออกเดินกำลังกายนะคะ บางเชือกก็เริ่มใส่แยงนะคะ เตรียมตัวนะคะ standby รอรับแขกกันโอ้วันนี้น้ำเยอะเลยนะคะน้ำล้นเลย อันนี้น่าจะเป็น คุณยายพุ่มพวงหรือเปล่านะคะที่ล้างอยู่ อยากเห็นตุ้ยนุ้ยอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเราพ่อควานกันก่อนค่ะแม่ๆนะคะวันนี้จะมานะคะ ดู แต่ละเชือกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เอา ทางนี้มัวแต่เล่น แอบเล่นอะไรเอ่ยนะคะเดี๋ยวไปโยนยาให้ตุ้ยนุ้ยก่อนนะคะ เกาพอยัง เกาพอยังเอ่ย คนอาจจะเพลียวๆหน่อยนะคะ ขอ มีการส่งคาดให้ด้วยนะคะโอ้ชนกล้อง น่ารักหิวโอ้ขอแม่นะคะแม่โยนยาให้หนูหน่อย หิวหิวเดี๋ยวโยนยาให้นะคะใจเย็นนะคะขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะสวยๆ ยาใบข้าว อ่ะหอบเอาหอบก่อน นั่นรู้จักหอบด้วย น้องช้างกันนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ๆนะคะไปดูตุ้ยนุ้ยอาบน้ำกันบ้างนะคะ พ่อควานมาแล้วนะคะมาดูสาวๆนะอาบน้ำกันนะคะ น้ำเยอะด้วย มีชื่ออะไรกันบ้างนะคะ
ชื่ออะไรน้องบอล อีกชื่ออะไรน้องตะมูตะมีน้องบอล
ตะมูตะมิ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะคะว่ามีเชือกไหนบ้าง ดูตุ้ยนุ้ยเรานะคะตัวกระจิ๊ดลิดเลยนะแม่ๆนะคะดีใจนะคะมีเพื่อนเยอะอันนี้จะชื่อน้องบุญมีนะคะที่ตัวใหญ่ๆอยู่เนี่ยนะคะ ตรงกลางนี่ก็ตุ้ยนุ้ยนะคะทางนู้นก็จะเป็นนะคะคุณยายน้ำผึ้ง ถูให้แบบเงาเงาหน่อยสิพ่อควานนะคะ สาวๆเขาอาบน้ำกันนะคะ ดูดอกไม้ เป็นวิวที่สวยมากเลยนะคะ สาวบุญมี พังบุญมีนะคะ พังบุญมีเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนี่
28 ปีครับ
ถึงเหรอเชน ถึงนะ
แก่แล้วตัวนี้
ไม่ถึง คิดว่านะ28 ปีเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหม28 ปีนะคะ เชือกนี้แหละค่ะแม่ๆนะที่แม่ควานเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า โดนตัดหางเกือบขาด จนหางงอนะคะนะนี่นะคะจนหางงอกันนะคะนะ คือลูกสาวเราตัวเล็กมากเลยนะคะ ไงสนุกไหมอ้วน ถู ถูตัวด้วยนะคะ พ่อควานให้ไปถูต้นไม้ก่อนไหม สาวเหนือนะคะตัวจะแดงๆนะคะสาวเหนือนะคะ ไปแล้วเหรอบุญมี โอ้ ถึงแล้ว28 ปีไม่น่าจะถึงนะ แข็งแรงมากนะคะ ดูนมนะคะเหมือนช้างที่แบบ ติดลูกมากเลยท้องไหมนี่ท้องไหมนี่พ่อควานท้องไหมนี่
ช้างไม่ท้องครับแต่พ่อควานท้องแทน
<laughs> ท้อง2 ปีแล้วไม่คลอดนะคะเหมือนตุ้ยนุ้ยนะคะ นมนี่แบบใหญ่มากนะคะพังบุญมีนะคะเนี่ยมาทำความรู้จักอีกเชือกหนึ่งนะคะที่นี่กัน ดูตุ้ยนุ้ยถูแบบเขามั่งนะลูกจะได้ตัวแบบเงาเงาสวยๆ อันนี้อายุ15นะคะ ทางโน้นน้ำผึ้งยายน้ำผึ้ง หลายท่านนะคะที่แบบว่าไม่เคยติดตามนะคะจะคิดว่าตุ้ยนุ้ยอายุเยอะแล้วนะคะแต่จริงๆไม่เยอะนะคะ ทำไมส่วนนี้พ่อควานมีแต่จำม่ำจังเลยนี่ ฮึ <laughs> ดูโอ้โห
ไม่ขาช้างไม่ขา คนหน่อย
เอาเข้าไป ทางมันมี เนี่ยค่ะที่ว่าหางเกือบด้วนนะคะหางเกือบขาด สังเกตดูหางนางนะคะ นมนี่ตั้งเต้าตลอดนะคะพ่อกวานลุ้นแล้วลุ้นอีกจนถึงขั้นกับสร้างโรงช้างไว้รอ <laughs> แต่ก็ไม่คลอดนะคะ หลอกตามากนะคะนะพังบุญมีนะคะ เป็นอีกเชือกนะคะที่แบบ นมใหญ่เต้านมนะคะมีเต้าแต่ว่าไม่ท้องนะคะไม่ท้อง ถูตัวหน่อยค่ะสาวถูตัวหน่อย เอ้ยนะ ตอนนี้เตรียมตัวนะคะกันไปทำงานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะแม่ๆนะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้นะคะฝากช่องน้อยๆนะคะช่องน้องพูนทรัพย์ด้วยนะคะเข้ามากดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ